หาเจอแล้วครับ วันนี้นั่งเปลี่ยนมุมบ้างเนาะ ออฟฟิศปนุษ อ้าว ว่าไปแล้ว มนุษย์ได้ citizen ปี 2008 ปี 2008 นานมาก ปี 2008 โอ้ ปี 2008 ที่ได้นะคะ แต่ตอน apply นี่ โอ้ มันคนละอย่างกัน คนละอย่างกัน ตอนนี้ค่ะ เขาจะส่งหนังสือนะคะ โอแมน อ่านไม่ออกอ่ะ อันนี้เม 2006 แจ้งนะคะ ของมิสซิสซากาเอรันเดล ใบก็นะคะ อันนี้ที่ได้ อันนี้ได้ 2005 โอ้ 2005 เพราะเราต้องได้ใบรับรองตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเราสอบผ่าน 2005 2006 นะคะ เราก็จะมีใบที่เป็นธงชาตินะคะ ติดมาด้วย เราก็เก็บเป็นกระดาษหนาๆ นี่คือตัวจริงนะคะ แล้วก็กระดาษ อันนี้เป็นก๊อปปี้ อันนี้ได้2 เป็นคนแคนาเดียน ก็เก็บให้ดีนะคะ ถ้าใครได้มาต้องเก็บให้ดี ถ้าใครจะต้องสอบเนี่ย ตอนนี้ป้านุชไม่รู้ว่าจะได้หน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะแตกต่างนะ เพราะอันนี้มันเป็นoriginal มาตรฐานของเขาเลยนะคะ เขาก็จะเขียนจดหมายว่า ฉันเขียนตรงนี้เพื่อแสดงความยินดีว่าคุณได้มาเป็นคน Canadian Citizenship นะคะ ใบสีขาวนี่คือจดหมาย แล้วก็มีลายเซ็นจริงนะคะ I am proud to be your member of Parliament at the time of your citizen award as a new Canadian myself. นี่เขาภูมิใจที่เราเนี่ยสามารถมาเป็นคนของประเทศเขาได้นะคะ ถือว่าเราก็โชคดีนะคะ ป้านุชก็ว่าโชคดีว่าช่วงที่ป้านุชทำเนี่ยมันไม่ค่อย strict เท่ากับทุกวันนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ อย่าคิดว่ามันง่าย มันไม่ง่ายนะคะ แต่ถ้าได้มาแล้วเราก็ต้องแบบถือให้นานที่สุดนะคะ ว่าจะไปใส่กรอบนะคะ แต่ก็เผอิญชีวิตชีพจรรองเท้าย้ายบ้านบ่อย ก็เลยไม่อยากจะใส่กรอบนะคะ ใบนี้ได้ตอน 2005 ปลายปีนะคะ แต่ไอ้ส่วนใบนี้ได้ยังไง 2008 มันคืออะไรเอ่ย ก็เป็น citizen นะคะ 2008 น่าจะตอนกรอกทำพาสปอร์ตหรือเปล่า น่าจะใช่ น่าจะใช่ ก็เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือเอกสารที่ป้านุชเก็บเอาไว้จนถึงณทุกวันนี้นะ ที่เราได้เอกสารมานะคะ แล้วก็วีซ่าฉบับแรกนะคะ อะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งใบขับขี่ใบแรกป้านุชยังเก็บไว้เลย แล้วก็ไปเรียน ตอนเรียนจบเนี่ยเขาก็จะให้ใบประกาศนียบัตรมาเช่นกันนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการรับรองกับ insurance นะคะ กับรถเราจะได้ในราคาพิเศษ ได้ใบขับขี่นี่ก็ตอน 2004 เรียนจบนะคะ เรียนจบ 2004 license 2004 ได้ G1 ได้ G1 ในตอน 2005 นี่ G1 นะ นี่ G1 สามารถขับรถเครื่องยนต์ได้นะคะ ตอน 2000 แล้วมาได้ 2007 2007 ได้ license G จำได้ไหมคะป้านุชบอกมี license G1 G2 แล้วก็ G แล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะคะ จะมาอธิบายให้ฟัง นี่ไง license G ตอน 2008 ก็ 2005 ได้ license G1 G2 ใช่ไหมคะ แล้วก็มา G เลยนะคะ วันปี 2008 ว้าว ก็รวบรัดนะคะป้านุชเรียนแบบรวบรัดเลยจะได้แบบขับออกไปล่อนข้างนอกได้แบบให้เร็วที่สุดประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้การทำมาหากินนะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีบัตรพวก Health Card ก็จะต้องไปไหนตอนนี้เอกสารพวกนี้ก็ต้องเก็บไว้อยู่กับเรานะคะ อย่าให้หายโดยเด็ดขาด ใส่ตู้ทรงตู้เซฟได้ต้องใส่นะคะ ก็มาต่อกันว่าป้านุชบีบคอคุณชายเอารถได้ยังไง ก็คือว่าก็ต้องบังคับอะนะคะ เพราะว่าถือว่ามันไม่แฟร์กับเราอะเพราะว่าคุณชายเขาขับรถ แล้วตอนเขาไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราขี่รถหรือใช้รถ เวลาเราไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะคะ แล้วยิ่งหน้าหนาวอะยิ่งหน้าหนาวมันหนาวถูกไหม แล้วป้านุชเนี่ยเป็นผู้หญิง Asian ถูกไหมอะถ้าเป็นเปรียบเทียบเนี่ย เรานี่ตัวใหญ่ แต่ถ้ามาอยู่เมืองนอกเนี่ยป้านุชก็ตัวประมาณกลางๆ แล้วเวลาซื้อของเนี่ยสองมือเนี่ยมือเล็กๆเนี่ยสองมือเนี่ยหิ้ว คุณชายเขาชอบกินไอ้นี่จ้ะ เครื่องดื่มป๊อปทั้งหลายนะคะพวกโซดาดื่มเป็นกระป๋องกระป๋องก็ไม่อยากพูดนะว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวจะหาไปโฆษณาให้เขา แล้วเราก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหม ก็เนี่ย พอเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าอยู่กลับบ้านมาอยู่เปิดตู้เย็นแล้วอยู่ได้ทุกอย่างที่อยู่ต้องการแล้วฉันนี่เป็นคนที่ต้องลำบากเธอจ่ายก็จริงแต่ฉันนี่ก็เหนื่อยเจ็บมือหิ้วทีนึงเป็นโหล12กระป๋องก็หนักนะคะ เราก็ใช้ข้ออ้างอะไรของเราเพราะมันคือความจริงไม่ใช่ต้องใช้ข้ออ้างสิมันคือ ความจริง คุณชายเขาก็คงแบบก็เข้าใจนะคะเพราะว่า เขาก็ยุ่ง ผู้ชายคนนี้สามีคนนี้เขาจะตัดปัญหาโดยการใช้เงิน จริงๆ เขาจะตัดปัญหาโดยการใช้เงิน สังเกตหลายคนละ ตั้งแต่อยู่กันมาที่เมืองไทยคือเขาไม่ใช่ handyman นะเขาเป็นคนที่แบบงานเขาใช้สมองเขาไม่มาแบบตอกตะปูตอกหลังคาบ้านเปลี่ยนหลอดไฟอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ อันนี้มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นเราคือต้องรู้ทันเขานะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็ประมาณว่า พอย้ายมาอยู่บ้านใหม่ทุกอย่างป้านุชนี่ดูแลหมดแม้กระทั่ง แมว2ตัว ใช่ไหมแมว2ตัว ไอ้แมวเนาะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรื่องใหญ่หรอกแต่การทำความสะอาดการเลี้ยงดูเขาก็เหมือนลูกอะใช่ไหมเขาเป็นเพื่อนเราเราเป็นเพื่อนเขาก็ได้ติงต้องมาตอนนี้ก็งานหนักแหละดูดฝุ่น จากไอ้ใจดีตัวเดียวฝุ่นเยอะอะก็ไอ้ติงต้องใหม่ตัวหนึ่งไอ้ติงต้องนี่มันก็ติงต้องจริงๆนะ มันซนแล้วมันดื้อแต่มันก็น่ารักน่ารักหน้าตาน่ารักถ้ามีรูปนะอยากจะแชร์เลยนะก็รู้อยู่นะถ้าคนรักแมวอะ หน้ามันกลมๆแล้วตัวมันก็เป็นจุดๆๆๆๆๆเหมือนเสือดาวอะนะเขาเรียก Bengal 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 ประมาณนั้นนะคะใจดีก็จะเงียบๆเขาก็เป็นพี่สาวที่ดีให้ติงตองอะนะคะแต่ก็อย่างว่าไอ้ติงตองมันก็คือติงตอง <laughs> มันดื้อนะคะก็เดี๋ยวเรื่องแมวค่อยมาว่ากัน ป้านุชก็สอบได้ license G1 ถูกไหมพอ G1 ปุ๊บ เราได้ความมั่นใจแล้วเราผ่านอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าให้รอนาน อาจารย์จะมาเป็นเพื่อนกันนะบอกอย่าให้รอนาน เราก็จ้างเขาต่อ อ่ะต่อถูกไหมคะก็ราคาพิเศษก็เหมือนเขาอยากได้งานนะเขาอยากได้เงินอะไรอย่างนี้เขาก็ได้เราเป็นลูกศิษย์เรียน license G2 G2 นี่คืออะไรเดี๋ยวเอา G1 ก่อน G1 เนี่ยก็คือคุณขับรถได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน นะคะเที่ยงคืนแล้วอันนี้ลืมบอกไปคลิปก่อนนะและจะต้องมีคนนั่งข้างๆ ที่มี driver license แล้วที่มีคนมีใบขับขี่เรียบร้อยแล้ว ช่วงป้านุชขับ ก็มีแฟน มีสามีนี่แหละใช่ไหมคะก็ใช้รถเขาขับบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ เพราะส่วนใหญ่บางทีป้านุชไปซื้อกับข้าวเนี่ยก็บอกว่าเธอต้องพาฉันไปซื้อกับข้าวตรงนี้ขับยังไงอะไรยังไงเขาก็นั่งเป็นเพื่อนในสิ่งที่เขาทำได้ แต่ถ้าว่าไปแล้วมันก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ก็คือประมาณว่าป้านุชก็ไปของป้านุชเองไปแล้วก็กลับ นะคะ ก็เราก็ไม่ไปทำเป็นปัญหาไปขับอะไรไกลๆถูกไหมอันนี้คือ license G อ่ะป้านุชผ่าน parallel ขับ speed limit ผ่าน แต่ยังไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นทางด่วนอ่ะพอ driver license G2 G2 ก็คือตอนนี้แหละ คุณสามารถขับขึ้นทางด่วน คุณต้องเรียนรู้การขับขึ้นทางด่วน ก็ไปฝึกกับอาจารย์ ทางด่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับพวก speed นะคะทางด่วนบ้านเราเนี่ยกับทางด่วนที่เนี่ย คนละโลกเหมือนกันนะคะ คนละอย่างเหมือนกันนะคะคุณที่เมืองไทยเนี่ยเราที่จะสุ่มเสี่ยงก็คือพวก รถมอเตอร์ไซค์แต่รถมอเตอร์ไซค์นี่ขึ้นทางด่วนไม่ได้ถูกไหม แต่ที่นี่ขึ้นได้ ที่เมืองนอกเนี่ยเขาขึ้นได้ แต่มันก็ไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วที่นี่นะคะก็เลยอนุญาตเพราะมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือรถบรรทุกที่ใหญ่มากๆ รถนี่แบบถ้าเราอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าเรามองไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนเมื่อไหร่เนี่ย คุณโดนเบียดสองข้างนี่ คุณติดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ถูกไหม ก็คือ G2 นี่ก็คือขึ้นทางด่วน นะคะ การ speed limit การเปลี่ยนเลนนะคะ แล้วก็ขับได้หลังเที่ยงคืนแหละ ขับหลังเที่ยงคืนได้ละ ไม่ต้องมีคนนั่งข้างละ ไม่ต้องมีคนที่มีวุฒิภาวะในการขับรถละ ไม่ต้องละขับตั้งแต่เช้ายันเย็นเย็นยันเช้าได้ละ อันนี้ไม่มีกำหนด นะคะ อันนี้ไม่มีกำหนด ก็เหมือนเดิมค่ะป้านุชโชคดีป้านุชก็ไปสอบช่วง winter พอดี แถวโอ๊กวิล ก็อาจารย์ผู้หญิง แต่เผอิญก่อนนะนั้นก่อนไปสอบก็โชคดีว่าคุณชายเนี่ยเขาก็มาถามว่า ถ้าฉันออกรถให้เธอน่ะ เธออยากได้รถอะไร เราก็หัวสูงเนาะอ้าวเห็นเพื่อนเราขับไปโรงเรียนแล้วเราเคยนั่งนะที่เพื่อนมันขับมาส่งก็บอกฉันอยากได้ Land Rover Land Over หรือ Run Over อะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกอุ้ยแพงไปเปล่า เอ้า เธอยังขับจากัวเลย จะได้สมน้ำสมเนื้อกันหน่อย เราก็บอกแบบนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าจะต้องเอาคันย่อมๆก่อนอะไรประมาณนี้ ก็ไปดูกันที่มิสซิสซอกาตอนแรกปานุก็อยากได้Jeep ใช่ไหมคะ Jeep Jeep แต่เขาก็บอกว่ารถมันเปลืองกินน้ำมันแล้ววันนั้นที่ไปเนี่ย ไอ้ที่โชว์รูมรถเนี่ยก็ปิด มันเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละจำไม่ได้น่าจะเป็นวันเสาร์ครึ่งวันมากกว่า ก็ไปตรงข้ามก็ไปได้ไอ้ฮันไดมา ได้ตอนปี 2006จำได้ ปี 2005 2006 รุ่น 2006 รถเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่น 2006 ใช่ไหมคะรุ่น 2006 ปานุก็เอารถคันนี้ออกมาก่อนถูกไหมคะเพราะบางทีบางรถเนี่ยออกมาก่อนปีเราก็ได้มาใช่ไหมคะก็ได้มาปุ๊บ เราก็เอารถคันนี้ไปฝึกสอบขึ้นทางด่วน ใช่ไหมคะก็อาจารย์บอกโอ้เธอได้รถแล้วโอ้ดีมากเลยรถเงียบมากนิ่งมากสงบมากฉะนั้นดีแล้วล่ะที่ว่าเธอเอารถของเธอเองอะไปสอบเธอจะได้คุ้นเธอจะได้ชินเธอจะได้แบบสบายใจว่ามันจะได้ถนัดเพราะรถไอ้ฮันไดรุ่นทูสันเนี่ยมันก็เหมือนกับคล้ายรถ CRV ถูกไหมสี่ขับเคลื่อนล้อเลื่อนอะไรประมาณนี้ เรื่องตลกปนุษได้รถ2วันแรก ก็อยากรู้อะเนาะเราก็ขับออกกลางคืน เพราะวันนั้นรู้สึกจะลองขับรถเล่นอะไรประมาณนี้กินใหม่กินใหม่รถกินใหม่ ก็มือใหม่ตีนใหม่ หัดขับเมืองนอกใหม่ <laughs> ทุกอย่างใหม่หมด ไอ้ความที่เราก็ไม่รู้นะหรือเราก็แบบไม่ได้เฉลียวใจนะคะ คุณป้าค่ะเหยียบเต็มที่ไม่ได้ทางด่วนนะเหยียบเต็มที่ถนนธรรมดาเนี่ยตรงแถวมิสซิสซอกาแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้ เราบอกเอ้า จิละจิหายละอะไรมันเหม็นไหม้วะเนี่ยเพิ่งรถจนจะออกใหม่ พอกลับเข้ามาที่บ้าน จอด ที่ไหนได้ไอ้เกียร์ข้างปนุษงัดขึ้นไม่ได้เอาลงตอนไปขับมิน่าละมันฝืดๆดีนะไม่ขึ้นทางด่วน นี่นะคะขอเตือนนะคะถ้าใครฝึกหัดขับรถนะคะตรวจดูให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยดีนะปนุษนี่รถมันไม่มีการไหม้ล้อไหม้เบรกไหม้อะไรประมาณนี้เพราะว่าปนุษขับ140ค่ะ140นี่เหยียบเต็มที่เลยนะเพราะว่าไม่กล้ามากกว่านี้จะไป200ก็ได้แต่เอาแค่140และไอ้เบรกตรงกลางเนี่ยเบรกกลางมือเราเนี่ยเราไม่ได้เอาลง มันแง้งอยู่เข้าใจไหมแล้วเราก็เหยียบมันก็ไถไปทางถนนมันก็ไหม้อยู่ข้างในแล้วก็ทำไมรถมันกลิ่นไม่ไหม้ พอมาจอดหน้าบ้านปุ๊บอ้าว ไอ้เกียร์นี้ไม่ได้เอาลงต้องเอาลงเขาเรียกเกียร์ฉุกเฉินเบรกฉุกเฉินทุกคนเข้าใจไหมเบรกฉุกเฉินเนี่ย บอกโอ๊ยตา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 ย ก็เล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์บอกเธอต้องระวัง โอ้เธอกำลังทำให้เครื่องรถยนต์เธอนี้พังนะยิ่งรถใหม่ๆอย่างนี้อ่ะ ก็มาถึงการขับ license G G นี่ก็คือขึ้นทางด่วน speed ทุกอย่างการ parallel การ speed ขึ้นทางด่วนเข้าทางด่วนยังไงออกทางด่วนยังไง ขับรถนี่มันก็สนุกนะก็มีหลายคนเขาก็หลงใหลในการขับรถนะแต่ช่วงนี้ป้านุชไม่ค่อยได้ขับแล้วกลัว กลัวมากแต่ขับได้ไหมก็ขับได้นะคะ ช่วงก่อนที่จะไป สอบขับจริงเนี่ยมันก็มีเวลาถูกไหมเราก็มีเวลา เราก็ไปขับแถวๆบ้านหมู่บ้านทำซอกตามซอยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไปด้วยอาจารย์ก็ไปด้วยอาจารย์ปากีสถานก็ไปด้วย ก็เราก็ขับผ่านก็จะเป็นถนนทางแยก ก็ดันไปจอดปุ้งก็จะมีทรายมีป้ายจอด always stop ก็คือทุนต้องหยุดตลอดเวลาเราก็เห็นไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ขวางหน้ารถเรา เราก็มองกระต่ายก็ไม่ใช่กระรอกก็ไม่เชิงแล้วมันไม่ไปไหนด้วยนะ เราก็บอกอาจารย์ฉันขับผ่านไม่ได้นะฉันต้องจอด เพราะไอ้ตัวอะไรไม่รู้เขาบอกตัวอะไรบอกไม่รู้มนุษย์ก็ออกจากรถเลยค่ะ ออกไปยืนจ้อง เราก็บอก what is it เธอคือตัวอะไรทำไมไม่กระโดดเราก็แบบพยายามดันมันก็ไม่ไป อาจารย์ก็โผล่หน้ามาว่าเธออย่าจับนะเดี๋ยวมันกัดนะเดี๋ยวมันบอกคงไม่มั้งมันไม่ขยับเลยอ่ะเราก็กลับมาที่รถเราก็มาเอากระป๋องที่เรามีข้างหลังนะคะก็เอาไอ้ที่กวาดหิมะที่เราซื้อติดเอาไว้นะคะของอุปกรณ์พวกขุดหิมะอะไรพวกนี้ถ้าซื้อรีบซื้อได้มีพ่อผมคุณต้องซื้อเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาว่ากันแล้วก็เอาไอ้ช้อนตักหิมะอันเล็กๆเนี่ย ตักมันขึ้นมาแล้วก็ใส่กระป๋อง เอาไว้ข้างหลัง มันก็นอนนิ่งนะคะไม่รู้มันตายหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ตายอ่ะป้านุชก็ตอนนั้นป้านุชก็ไม่รู้ว่าไอ้หนูอะไรหนูตะเภาเหรอภาษาอังกฤษป้านุชก็ไม่รู้ไงเราก็รู้ว่ากระต่ายก็ไม่ใช่กระรอกก็ไม่ใช่มันตัวอะไรวะเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่า save ชีวิตมันไว้ก่อน ใช่ไหมเก็บชีวิตมันไว้ก่อนก็ไปไว้ข้างหลังรถเราก็ลืมไปเลยแล้วก็หัดขับจนถึงเวลานัดที่จะต้องไปสอบ อาจารย์ที่จะมาสอบป้านุชเนี่ยก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงเขาก็นั่งด้านหน้าแล้วก็ขับรถที่นี่ขับด้านซ้ายนะคะไม่ได้ขับด้านขวาขับด้านซ้ายเขาก็โดดขึ้นมาก็บอกว่า you ready บอก yes I'm ready ก็เราก็ทำ relax ไม่ต้องไปตื่นตกใจนะคะ ก็ขับขึ้นออกตรงโอ๊กวิลนะคะขึ้นทางด่วนช่วงนั้นก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าหนึ่งหิมะมันลง speed ไม่ได้ แล้วรถมันก็กำลังช่วงเราจองช่วงเช้าเพราะช่วงนั้น traffic เยอะมากการจราจรแน่นมากแต่เราก็ต้อง speed ให้เขาดูว่าเราขึ้นเท่าไหร่อย่างน้อย90เนี่ยคุณต้องขึ้นให้ได้ต้องเหยียบให้ถึงนะมันจะเป็นทางโค้งขึ้น90แล้วพอคุณ approach ก็คือการเข้าเลนนะคะตรงนั้นคุณต้องอยู่100แล้ว จำไม่ได้ว่าประเทศไทยเราเท่าไหร่ อันนี้ที่เมืองนอกนะประสบการณ์ ช่วงขับไป ไอ้ตัวข้างหลังรถเนี่ยมันก็อีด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 ลืมบอกไปว่าป้านุชตกลงกับไอ้ตัวนี้ไว้ว่าวันนี้ ถ้าเธอให้ฉันสอบผ่าน ฉันจะเก็บเธอเลี้ยงเอาไว้แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอตัวอะไรแต่ถ้าฉันสอบตก เขาเลยบนไอ้ตัวอะไรกันไม่รู้ยังเรียกไม่ถูกถ้าฉันสอบตกฉันจะเอาเธอไปทิ้งหรือไปไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์อะไรประมาณนี้ก็คุยกับมันนะแล้วเราก็ไปไว้ที่หลังรถ ก็นั่นแหละอันนั้นก่อนก่อนนะแต่เราก็ตกลงกันกับไอ้ตัวนี้นะ ก็ขึ้นไปปุ๊บ อาจารย์เขาบอกได้ยินเสียงอีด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 หลังรถเขาถาม "What is it in the back of your trunk?" I say, "It's just something I found on the road." เข้าใจไหมเออฉันเจอไอ้ตัวอะไรไม่รู้ฉันเรียกไม่ถูก หน้าตามันเหมือนกระต่าย แต่ตัวมันเหมือนหนู ฉันก็ไม่รู้มันตัวอะไร มันร้องอยู่ข้างหลังเขาบอก "Are you sure?" แบบ I don't know, let's focus on the driving ก็เลยแบบขอมุ่งกับการขับรถแล้วกัน สรุปป้านุชผ่าน เย้ผ่าน ก็สอบตอนนั้นเท่าไหร่แค่30นาทีมั้งขึ้นทางด่วน จอด parallel speed แล้วก็ลงออก แล้วก็พานางไปส่งที่ตรงที่ไปรับที่ไปเจอนางครั้งแรก ก็แค่นั้นนางก็เช็คเช็คเช็คก็จะมีบอร์ดมานะโอเค you ผ่าน you ผ่าน you ผ่าน เขาบอกให้ฝึกเยอะๆ การมองรถมองกระจกให้เหลียวทั้งตัว เอื้อมด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่นี้ต้องเอื้อมแขนไปด้านข้างถึงผ่าน ตอนแรกกับป้านุชไม่เอื้อมเขาบอกขอเตือนหนึ่งครั้งอ่ะพอเข้ารอบสองก็เลยผ่านทุกอย่างป้านุชก็เลยได้license G ก็คือ ตอนนี้ขับโดยไม่มีประเด็นละผ่าน ก็พอผ่านปุ๊บ ไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวที่ป้านุชเก็บมาเนี่ย เราก็ไม่รู้เนาะไอ้ความที่เราก็ดีใจเราก็เอามันมาบ้านก่อนเราก็บอกอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์ที่สอนขับรถนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอ่ะเขาบอกเออยินดีด้วยยินดีด้วย ก็ฝึกเยอะๆขับเยอะๆขับขึ้นทางด่วนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็แนะนำแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยกลับบ้านเรา เราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร ไอ้ติงต้องกับไอ้ใจดีมันได้กลิ่นแมวอะเนาะมันได้ยินเสียงอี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 ป้านุชก็เลยไปเก็บมันไว้ในห้องน้ำชั้นล่าง พอสามีมา คุณชายมาก็บอกเนี่ย ฉันสอบผ่านแล้วนะ บอกเอาโอเคกูดสอบผ่านแล้วดีดีดีแต่เสียงอะไรอยู่ในห้องน้ำบอก I don't know ไม่รู้ เธอช่วยดูหน่อยสิมันคือตัวอะไร ฉันเรียกไม่ถูก หนูก็ไม่ใช่กระรอกก็ไม่ใช่กระต่ายก็ไม่ใช่ แต่ฟันมันใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็อธิบายเขาก็เปิดห้องน้ำไปดูโอ้ guinea pig guinea pig ในภาษาอังกฤษนะหนูตะเภาน่าจะใช่หนูตะเภาหนูแฮมสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูแฮมสเตอร์บอกโอ้ guinea pig บอกเธอไปได้มาจากไหนก็เล่าเขาฟังเราไปได้ ไปเจอเขานู่นนี่นั่น เราก็บอกว่าให้ทำยังไงก็บอกเขาไม่รู้สิก็แล้วแต่เธอเราก็เลยคิดว่าเออ อยากเก็บเขาไว้เพราะว่าตกลงกับเขาไว้เราจะเก็บเขาใช่ไหมเราจะเก็บเขาก็เลยนี่คือช่วงหลังที่สอบผ่านแล้วนะก็เลยกับสาบานหรือบนเหรอบนไว้กับหนูแฮมสเตอร์เหรอ มาอยู่เมืองนอกไม่มีศาลพระภูมิ จะบนศาลบนใช่ไหมบนเสบน ก็เลยเล่นกับไอ้แฮมสเตอร์หนูตะเภาประมาณนั้น ก็อีกวันนึงก็เลยโทรหาหมอที่พาไอ้ใจดีกระติงต้องหมอสัตว์อะนะฮะ เราก็ลืม เพราะคำนี้เราไม่พูด ก็โทรคุยเขาบอกไอ้ใจดีจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ บอกแล้วเธอจะเอาอะไรมาตรวจก็หน้าตาเหมือนหนูอ่ะแต่ฟันเหมือนกระต่าย นางพยาบาลที่สัตวแพทย์นะเขาก็ขำว่า คุณนุชคะ คลินิกเราเนี่ยไม่ตรวจไอตัว เรียกอะไรอะจำไม่ได้ละ possum possum มันเป็นหนูตัวใหญ่ๆ possum อันนี้มันหนูเป็นสัตว์ข้างนอกเนี่ยเราห้ามจับเขาบอกเขาไม่ตรวจนะบอกมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าให้สามีดูแล้วมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเอางี้แล้วกันมาพรุ่งนี้เพราะว่าด็อกเตอร์บันนี่เขาเรียกด็อกเตอร์บันนี่ด็อกเตอร์บันนี่มาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอีกวันหนึ่งป้านุชก็ขับรถใหม่โอ้ได้ license G ก็เอาไอ้ติงต้องเอาไอ้ใจดีแล้วก็เอาคุณตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แฮมสติงแฮมสติงไม่ใช่เหรอแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์เอาไปคลินิก ก็ไปทำกรอกใบสมัครเขาก็ถามว่าชื่ออะไรบอกว่าไม่รู้สิเอางี้แล้วกันให้ชื่อวัตสัน เพราะว่าไปเจอตอนที่ไปฝึกขับรถแล้วมันเป็นชื่อถนนใช่ไหมชื่อวัตสัน Avenue อะไรเงี้ยเลยชื่อวัตสันก็ชื่อวัตสันแล้วกัน เขาบอกโอ้ชื่อวัตสันโอเคโอเคก็เจอคุณหมอคุณหมอบอกโอ้ guinea pigs you guinea pig เขาก็แปลกใจว่าไอ้สัตว์แบบนี้มันไปอยู่กลางถนนได้ยังไงเราบอก I don't know ก็เห็นเขาเราก็ไม่อยากจะปล่อยเขาเราก็เป็นคนรักสัตว์ถูกไหมเราก็เลยหยิบมาแล้วเราก็ อยากจะช่วยเหลือเขาเผื่อว่าจะมีใครเป็นเจ้าของ แต่หมอเขาก็บอกว่าสัตว์แบบเนี้ยเขาไม่ค่อยปล่อยมาไว้กันข้างนอกนะคะ มันต้องอยู่ในกรงอะไรอย่างเงี้ยหรือบอกโดนทิ้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เราก็เลยถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงบอกโอ้ตัวนี้มันผอมมากเลยนะเนี่ยกระดูกล้วนๆเลยเห็นมีขนเยอะๆเนี่ยจับสิเขาบอกโอ้กระดูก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 แล้วมันก็น่าสงสารนะตามันแดงๆใช่ไหมเลยบอกว่าถ้าไม่มีใครเคลมก็เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ไม่ใช่สิป้านุบอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาขอหรือมาสอบถามเนี่ย ส่วนใหญ่ทางแพทย์เขาก็จะวางยาให้สลบแล้วก็เสียชีวิตอะไรประมาณนั้นบอกโอ้ย not fair ไม่เอาไม่ยุติธรรมมาฉันอุตส่าห์ช่วยมาแล้วฉันทิ้งไว้ใน มีคนแล้วคุณฉีดให้มันยามันตายก็ไม่มีใครดูแลถูกไหมเขาก็ต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ให้มาลบคลินิกเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยบอกโอเคแล้วตัวผู้ตัวเมียที่ไหนดำเป็นตัวผู้โอเคเป็นตัวผู้งั้นถูกแล้วงั้นชื่อไอ้วัตสัน เราก็เลยให้เขาถ่ายรูปแล้วก็ติดเอกสารติดรูปตรงหน้าบอร์ดที่คลินิกนะคะว่ามีคนพบ ถ้าภาย1อาทิตย์ไม่มีใครติดต่อก็เท่ากับเราเป็นเจ้าของโดยอัตโนมัติ เท่านั้นแหละค่ะ ก็ผ่านไปไม่มีใคร ไอ้วัตสันก็เลยมาเป็นสัตว์ตัวที่3ของบ้าน ก็มีใจดี มีติงต้อง แล้วก็มีวัตสัน แมว2ตัว หนูแฮมสเตอร์1ตัวอยู่ในบ้านละอ่ะภาระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดีนะผัวไม่อยู่เป็นเรื่องเป็นราวนะผัวไปอยู่ข้างนอก ก็เนี่ยค่ะ ก็นี่คือเรื่องของป้านุชสอบผ่าน License G เพราะหนูแฮมสเตอร์หรือ guinea pig ภาษาอังกฤษ guinea pig ก็สอบผ่านก็ได้รถ ตอนนี้ก็ฉุยฉายค่ะ ขับ แล้วก็ต่อไปนี้ก็ต้องแบบเอาเกียร์ลง โอเคไหมคะ ขับรถนี่มันไม่ใช่เรื่องยากนะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนบ้านเรานะป้านุชยังจำไม่ได้ว่าสอบผ่านการขับรถที่ประเทศไทยได้ยังไง แต่ก็มันก็ตื่นเต้นไปอีกแบบอยู่ประเทศไหน เราก็ต้องปรับสภาพปรับตัวไปตามนั้นถูกไหมคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้โตรอนโตก็เริ่มเย็นละ เสื้อผ้าก็ใส่ที่มันแบบเบาๆมั้งแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเดินข้างนอก โอเคนะคะ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเอกสารหรืออะไรถ้าเกิดอยากรู้ private ก็สอบถามได้นะคะ ถ้าป้านุชตอบได้ก็จะตอบให้ แต่ถ้าคนอยากจะรู้หรือกลัวที่จะถามก็เข้าไปเลยค่ะ เว็บไซต์แคนาดานะคะ ว่าการแอปพลิเคชันของการมาอยู่ Canadian เนี่ยต้องมีอะไรบ้าง แต่ก็ป้านุชบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะ เพราะว่าเคยจะเอาลูกสาวมาอยู่ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนข้างหน้านะคะ วันนี้เราจบกันแค่เรื่องป้านุชผ่านได้ citizen Canadian citizen นะคะ ภายในเวลา 2 ปีนะคะ แล้วก็ใบขับขี่รถ เพราะว่าถ้าคุณอยู่ประเทศเนี้ย โดยเฉพาะประเทศแคนาดานะ ประเทศอื่นไม่รู้นะ เวลาคุณไปกรอกใบสมัคร หรือไปทำธุรกรรมหรืออะไรแล้วแต่ สิ่งแรกที่เขาถามคือใบขับขี่ค่ะ ไม่ใช่บัตรประชาชนนะ ไม่ใช่พาสปอร์ตนะ ไม่ใช่ social card number ด้วยนะ ใบขับขี่ พอคุณมีใบขับขี่ คุณก็ต้องมี health card เดี๋ยว health card เรามาคุยงวดหน้า health card คืออะไร แล้วเราได้ผลประโยชน์อะไรกับการมาอยู่เป็นคน Canadian แล้วการใช้บริการบัตรของโรงพยาบาลที่นี่ ดีไหม เอาเป็นเรื่องๆนะ อันนี้เรื่องซีเรียสนะ แล้วเดี๋ยวเรื่องโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟัง เรื่องโรงเรียนไม่จบ เรื่องที่โรงเรียนที่สปา ก็ตอนนี้เรียนอะไร เรียนเกี่ยวกับ wax ถูกไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ skin care นะคะ การทำหน้า การนวดหน้า โอเคนะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยก็ขอบคุณมากที่อุตส่าห์เข้ามาชมมารับฟังกัน ก็สนุกสนุกขำๆ อย่าซีเรียสนะคะป้านุชอยากเมาส์อยากมาแชร์ประสบการณ์ชีวิต ที่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 2001 ตอนนี้ 2025 แล้ว อะไรมันก็จะเปลี่ยนไปป้านุชก็เปลี่ยนไปจากปิ๊งปิ๊งก็มาเป็น Snow Queen Silver Queen นะคะที่เขาเรียก ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า บัตรอะไรนะ บัตรพยาบาล Health Card ต้องทำอะไรบ้าง โอเคไหม เดี๋ยวขอไปเดินรับแดดวิตามินดีข้างนอกก่อนนะ